สั่งอะอย่างบะฮูล้ำเหลือ นี่มาอยู่บ้านแค่สามวันมาได้นะ มาแกะพัสดุกันค่ะ เอากล่องที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลย ทุกคนมันคือมังคุดอ๋อครูตาลบอกว่า บอกว่าจะส่งมังคุดมาให้กินทุกคน ว้าวเยอะมาก ขอบคุณค่ะครูตาล อันนี้กี่กิโลล้ำเหลือนี่เจ้าครูตาลน่ารักเสมอเลย อืม อู้หวานมาก อุ้ยอร่อย ปกติเขาคายเม็ดไหมอะทุกคน อเมกินสำรวจตลอดเลยอะ ว้าว อืม อร่อย สรุปคือได้สองถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วหนักมาก อ่าขอบคุณค่ะ มันคือกบเมย์จะเอาไว้ใส่ในงานแต่งของเพื่อน มันน่ารักมาก นี่ทุกคนอเมย์จะใส่กับชุดนี้ เข้ากันมาก มันมีความโบ ความโบ ความโบ ตอนแรกอะอเมย์ว่าจะสั่งเป็นส้นสูงไปเลยแต่ว่า ใส่ไม่ได้ค่ะ เคยใส่แล้วเบกกระเดกบ่ได้แต่แต่เจ้า แต่ถ้าเป็นแบบนี้อเมย์สามารถล่นได้ค่ะนี่ ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ ใส่ออกงานก็ไม่ดูแย่ มันน่าจะเป็นเกิบ อันนี้จะใส่ไปแอวเขาใหญ่เจ้า อเมชอบใส่รองเท้าทรงนี้มากเลยอะซื้อใหม่เมื่อไหร่ก็จะซื้อแต่แนวแนวแบบเนี้ย อเมเป็นคนที่ใส่รองเท้าคุ้มนะ ก็คือใส่จนมันไม่ไหวแล้ว ก็ถึงจะซื้อคู่ใหม่นะคะ อย่างคู่นี้ก็ราคาแบบสามร้อยกว่ามั้ง ไม่แพงทุกคน แล้วคู่หนึ่งอะใส่ได้นานมาก เผื่อใครชอบก็ลองไปตามกันได้นะ อันนี้ก็รองเท้าทรงเดียวกับคู่ตะกี้เลย มันเหมือนเกือบกาปูอยู่เนาะ ทำไมมันเหมือนเกือบกาปูอะ แต่มันเลิศนะ เวลาเราอยากจะใส่เสื้อโทนสีน้ำเงินสีฟ้าหรือแบบว่าสไตล์แบบยีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เกิบอันนี้ไป สรุปรอบนี้ซื้อก็เกิบ นี่ได้ใส่แน่นอนครีมนวดผมสำหรับใครที่แบบว่ายืดผมทำสีอะไรเอยก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วผมเสียแบบเสียหนักมากๆอะลองใช้ตัวนี้ดู อันนี้ใช้เองนะคะ ใช้หมดไปแล้วถุงนึงแล้วรู้สึกว่าชอบ ก็เลยซื้อมาอีกถุงนึง อุ้ยอันนี้ไม่พูดได้ไหมอะทุกคนมันเป็นแบบ ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงอ่ะ อันนี้แค่ดูกล่องก็รู้แล้วมั้ง คือจริงๆก็เขินที่จะพูดอยู่นะ แต่ว่า สำหรับ <laughs> ใครที่แบบว่ามีรอยแตกโพกดำอะไรอย่างเงี้ยทาได้เลยเพราะว่าเมย์ใช้ตัวนี้มาประมาณสามปีแล้วมั้งสองสามปีแล้วใช้เองนะคะ เขาไม่ได้จ้างซื้อเองทุกหลอดนะอันนี้ <laughs> ทาแล้วแบบเนียนเลยทุกคนมันเนียนแต่ว่าจะจะให้มารีวิวก็เขินอยู่เนาะแต่มันเนียนทุกคนจ๋าเกือบลืมกล่องนี้ค่ะ อันนี้เป็น ล้าง